ประกันตัวออกมาประกันตัวออกมา
พี่โจ๊กกังวลอะไรไหมคะ
ก็รายละเอียดขอไม่พูดแล้วกันนะไม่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 ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยข้างนอกร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตกตกตกพี่โจ๊กให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
ฮะ
ให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
ก็นี่ไงก็ตามประเด็นที่บอกเนี่ย
พี่โจ๊กตอนนี้เรา กังวลไหมคะ กังวลไหมพี่
นะ
เฮ้ยอย่าดันอย่าดันเฮ้ยอย่าดัน
อะไรนะ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวออกไม่ได้
ได้ไหมแต่ว่าเอาเอาไปว่าวันนี้เข้ามาอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วนะ
ระวังตกบันได
ระวังระวังระวัง
พี่โจ๊กพี่โจ๊กคิดว่าถูกกลั่นแกล้งไหมคะ
ยังไม่ขอตอบตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวก็ไปสู้ในกระบวนการยุติธรรมเอานะ
อุ้ยอย่าดันดิ
แต่แต่วันนี้ไม่ได้กังวลอะไร
ไม่ได้กังวลไม่ได้กังวล
พี่พี่หนูจะตกบันได
ก็พร้อมสู้ใช่ไหมคะ
พี่หนูจะตกบันไดอย่าดันหนู
ก็ ก็วันนี้ก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมนะเอ่อวันนี้เมื่อเมื่อศาลออกหมายจับก็มามอบตัวนะ ก็มามอบตัวแล้วก็ เอ่อแล้วก็ประกันตัวออกมานะครับนะเพื่อไปต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
วันนี้เราปฏิเสธข้อกล่าวหาใช่ไหมคะ
ในรายละเอียดในสำนวนขอไม่พูดนะ
โจยังยังมั่นใจไหมครับในวันนี้ที่การได้ชี้แจงวันนี้
ก็เรา
ข้างบนอย่าดันดิ
เราก็ต้องเอ่อต้องต้องต้องใช้สิทธิ์ในการเอ่อคือคืออย่างนี้ คือวันนี้เนี่ยเอ่อก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับเอ่ออยู่ในขั้นอยู่ในขั้นตอนการการกล่าวหานะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อหลักการอย่างนี้กันเอ่อในระบบกระบวนการยุติธรรมไทยนะครับนะเมื่ออยู่ในขั้นตอนการกล่าวหาตราบใดก็ตามที่ศาลไม่พิพากษาถึงที่สุด ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเอ่อกระบวนการเพื่อเริ่มต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นความจริงแล้วผมดูออกหมายเรียกมานานแล้วนะครับ วันนี้เมื่อศาลออกหมายจับเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องมานะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต่อสู้ไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับนะ
มีรายงานว่าพี่ปฏิเสธการพิมพ์ลายนิ้วมือด้วยตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงอะ
ไม่มีไม่มียิบตามปกติไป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 
ขั้นครับขั้นขั้นมีมีมีขั้นขั้น
พี่โจ๊กมองยังไงกับหมายเรียก
ไม่กังวลไม่ไม่กังวล
มีขั้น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 
เอ่อคือหมายจับเป็นสารออกนะก็ต้องยอมรับนะ แล้วก็ดำเนินการตามกระบวนการนั้นนะ
มันจะกังวลกับ
กังวลไหมครับว่ารอบนี้จะ ยังไม่ไม่เอ่อยังไม่กังวลนะยังไม่ได้กังวล
พี่พี่กังวลกังวลไหมว่ามันจะกระทบกับตำแหน่งอะค่ะ
อะไรนะ
กังวลไหมว่ามันจะกระทบกับตำแหน่ง
ไม่ได้กังวลไม่ได้กังวลนะ
จะทำไงต่อคะพี่โจ๊ก
นะ
หลังจากนี้เรา
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
ก็ทำงานตามปกติ
รถอยู่ซ้ายครับ รถอยู่ซ้าย
ก็กระบวนการก็ต้องก็ต้องรายงานตนต้องหานะอ่า
วันไหนอะคะ
ก็ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอเขาแจ้งอีกทีหนึ่งไป
กังวลเรื่องวินัยไหมครับ
ไม่ได้กังวลไม่ได้กังวล
เรากลัวหลุดจากตำรวจไหมคะ พี่โจ๊กกังวลเรื่องของการตำรวจพี่โจ๊กกลัวหลุดจากตำรวจไหมคะ
กลัวหลุดจากตำแหน่งไหมพี่
กลัวหลุดจากตำแหน่งไหมคะพี่โจ๊ก
พี่โจ๊กกลัวหลุดจากตำแหน่งไหมคะ ไปไปเดี๋ยวอย่าดันอย่าดันดันรถอย่าดันรถอย่าดันรถจะทับ
ระวังรถครับ ระวังรถ
อย่าไปขวางรถ
ระวังรถครับ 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 ระวังรถ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ